ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม xcode นะผมในเกม Fan of Guns อีกเช่นเคยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องนะผมอย่างที่ผมเคยพูดไปตั้งแต่คลิปก่อนนะผมว่าผมคลิปต่อไปผมจะมาเปิดกล่องนะผม ตอนนี้คือผมพร้อมแล้วนะผมผมได้ซื้อกล่องจัดเตรียมไว้ในคลังเป็นที่เรียบร้อยนะผม คือทำไมผมต้อง ซื้อเก็บไว้ในคลังนะผมก็คือ ถ้าผมมาเปิดในช็อปตรงนี้นะผมมันจะมีอ่านี่นะผมมันจะมีอะไรข้างล่างนะผมมันจะมันจำกัดการซื้อเอาผมคือถ้าผมจะเปิดแบบแปดสิบกล่องในรวดเดียวมันก็ไม่ได้นะผมก็เลย อ่ะซื้อเก็บไว้ในคลังแล้วค่อยๆไปเปิดในคลังเอานะผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูกล่องที่ผมซื้อไว้นะผมว่าเยอะขนาดไหนนะผมดูครับผม อื้อหืออย่างเยอะอะครับ โอ้โห สำหรับกล่องทั้งหมดในนี้ก็มีประมาณแปดสิบสี่กล่องนะผมผมได้นับมาไว้แล้วนะผม ยี่สิบเอ็ดแถวนะผมแถวละสี่ก็ยี่สิบเอ้ยแปดสิบสี่เอ้ยเออแปดสิบสี่นะครับผม โอเคก็ เดี๋ยวเราจะมาเปิดทั้งหมดนี่เลยนะผม โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กล่องแรกเลยนะผมว่ากล่องแรกจะเกลือหรือเปล่านะครับผม โอเคไป โอ้ โอเคมัน เดี๋ยวนะ ผมดูก่อนนะผมว่าแรหรือเปล่านะผมผมก็ไม่รู้นะเปอร์เซ็นต์การ drop มันเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวหาปืนก่อนนะครับผม โอเคโอ้สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะผมก็ไม่ค่อยแรสักเท่าไหร่นะผมโอเค เออเดี๋ยวผมบอกก่อนนะผมของที่ผมอยากได้นะผมสำหรับกล่องนี้นะผมเป็นกล่องอ่ากล่อง อ่าสองพันสี่นะครับผมเป็นกล่องนี้นะผมคือที่ผมไม่อยากเปิดกล่องนี้ก็เพราะว่ามันมีของน้อยนะผม ของที่ผมอยากได้จริงๆก็มีแค่ปืนอ่านี่นะผม เอ เค สิบสองนะครับผมอันของแชมพูอันนี้นะผมนอกนั้นคือผมก็ไม่ค่อยอยากได้อะไรเลยนะผม อืมก็ประมาณนี้ผมก็เลยอ่ามาเปิดกล่อง สองพันสี่ ดีกว่านะครับผมก็คือของที่ผมอยากได้ในกล่องนี้เหรอมันก็มีเนี่ย เอ ดับเบิลยู นะผม เอ ดับเบิลยู ไฟนะผม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง คือผมอยากได้มากนะผมปืนนี้นะครับผม แล้วก็ปืน เอ ดับเบิลยู สีชมพูอันนี้นะผม อันนี้ผมก็อยากได้นะผม มีประมาณสองกระบอกนะครับผมที่ผมอยากได้คือ เอ ดับเบิลยู ชมพูกับ อ่า เอ็ม โฟร์ เอ หนึ่ง นะครับผม ก็สองกระบอกนี้ถ้าได้กระบอกไหนกระบอกก็กระบอกไหนกระบอกนี้ก็คือคุ้มแล้วนะครับผมส่วน ที่ผมอยากได้ลองเหรอ ลองลงมาก็คือเป็น เอ เค สิบสอง นะครับผม นี่นะผม อันนี้นะผม แล้วก็อ่าเป็นปืนนี่นะ เอ ดับเบิลยู ไฟนะผม ที่ผมอยากได้ลองลงมานะ อืม นอกนั้นก็เฉยๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปกล่องที่สองกันเลยนะครับผมว่าจะเกลือหรือเปล่านะผม สำหรับกล่องแรกก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อีกนิดเดียวก็จะได้ โอ้ย แม่งเอ้ย ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ไปกล่องที่สามครับผม โอเค มา ต้องได้สักกระบอกเหอะ เฮ้ย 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 โอ้โห เกือบ เกือบไปแล้วนะผม โอ้โห เมื่อกี้เกือบนะผม ไป ไปกล่องที่สี่นะผม เดี๋ยวไปอย่างเร็วๆนะผม ไม่งั้นคลิปนี้ยาวแน่ๆครับผม แปดสิบกว่ากล่องนะครับผม โอเค เราหมดไปสี่กล่องแล้วผม เหลืออีก แปดสิบกล่องนะครับผม ไป ไปกล่องที่เท่าไหร่ ไปกล่องที่ห้าเลยนะครับผม เอ้ย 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 โอ้ ไม่อยากได้เลยนะผมของพวกนี้นะผม อยากได้ของที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ขอกระบอกไหนกระบอกหนึ่งก็ได้นะผม โอ้โห ไป เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเลยนะครับผม โอ้โห ถือว่าเกลือมากๆเลยนะครับผม เราหมดไปกี่ กี่กล่องแล้วก็ไม่รู้นะครับผม แต่ผมบอกเลยว่าเกลือมากๆนะครับผม มีเฉียดลุ้นเนาะ เฉียดลุ้นก็ สองสามครั้งอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับผม โอ้โห เกลืออย่างเห็นได้ชัดนะผม เกลือมากๆนะผมตอนนี้ เดี๋ยว แป๊บนึงนะผม เดี๋ยวนะ ต้องทำไงดีอะ ถึงจะได้ของดีๆ โอ้โห เปิดไปประมาณกี่กล่องแล้วนะผม ประมาณ สามสิบ กว่ากล่องได้แล้วนะผม ก็ โอ้ย ไม่ใช่ สามสิบ เดี๋ยวประมาณ สี่สิบ กว่ากล่องได้แล้วมั้งเนี่ย ผมว่า ก็เกลือนะผม ไม่เฉียดอะไรเลยนะผม ไม่ได้อะไรเลยนะผม ของที่ผมอยากได้แทบจะไม่มีสักกระบอกนะ ไม่ ไม่ออกมาเลยนะผม ออกมาแต่เป็นพวกปืนพวกนี้นะผม เอ ดับเบิลยู ก็ไม่ออกให้ผมเลยนะผม โอ้ย แล้วก็เป็นของม่วงพวกนี้นะผม โอ้ย เดี๋ยวเราเปิดหลอกไปสักอันนึงไหม เปิดหลอก เปิดหลอกกล่องทองไปอันนึงดีกว่า ไป ไปไป เปิดหลอกไปอันนึงครับผม โอ้โห ไป เปิดหลอกกล่องนี้ไปอีกทีนึงไป ไป ได้อะไรไหมเนี่ย ขอให้ได้ของดีๆเถอะกล่องนี้ โอ้ย ไม่ได้เลยเลยนะผม ไป เดี๋ยวกลับไปกล่องเดิมกันเลยดีกว่านะครับผม ไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย เอ้ย ไปงั้นแหละครับผม ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะผมเมื่อกี้ โอ้โห โห หยุด หยุดแค่นิด หยุดแค่อันเดียว ทำไมไม่หยุดอะครับเมื่อกี้ หยุดสิครับ โอ้โห ไป โอ้โห ไป เปิดไปอย่างเร็วๆอีก นะผม โอ้ย โอ้ย อีกนิดเดียว โอ้โห สามกระบอกเลยนะเมื่อกี้ สามกระบอกเรียงกัน ไม่ใช่เรียงเก่ง มันเว้น โอ้โห เว้นวรรคแบบสามกระบอกเลยนะผมเมื่อกี้ เอ็ม โฟร์ แต่ก็ไม่ได้ โอ้โห เสียใจว่ะ โอ้โห ผมเปิดมาเยอะมากเลยนะเนี่ยผม โอ้ ไป อีกต่อเลยครับผม
มามามาให้พี่หน่อยดิเว้ยให้พี่หน่อยให้พี่หน่อย นะผมไม่ได้อะไรเลยนะผม โอ้โหเอ้ยไปไปไปให้พี่หน่อยสักบอก สักบอก มาหน่อยมาหน่อยครับมาหน่อยเร็วๆมาหน่อยครับมาหน่อยโอ้โห มาหน่อยครับเร็วๆมาหน่อยครับมาหน่อยครับ อีกอีกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห มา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  มาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็วครับผมมาหน่อยเร็วเร็วเร็ว
โอเคครับ โอ้ย เหลือกี่กล่องนี่ครับผม สอง สี่ แปด สิบสอง นะครับผม สิบหก เจ็ดสิบแปด สิบเก้า นะครับผม สิบเก้ากล่องสุดท้ายนะครับผม โอ้โห เกลือแบบเกลือแบบอย่างเห็นได้ชัดมากๆนะครับผม โคตรเกลือ ไม่ได้อะไรเลยนะผม ของ ทองของอะไรไม่ได้เลยนะผม ได้แต่ปืนแบบอะไรก็ไม่รู้นะผม ส่วนขนาด ขนาดปืนไอ้นี่นะผม โอกาส drop สองเปอร์เซ็นต์ ยังออกแค่หนึ่งกระบอกนะครับผม โอ้ คือแบบ โอ้ คือ มีใครเกลือกับผมไหมครับ พูดงี้ดีกว่านะผม แปดสิบกล่องผม โอ้โห ไป สิบเก้ากล่องสุดท้ายนะครับผม ไปอย่างช้าๆเลยนะครับผม มา เออ โอ้ย ได้แต่ปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอ้ มีดก็ไม่ออกให้ผมเลย ออกให้หน่อยก็ได้มั้ง โอ้ ของทองออกให้ผมหน่อย แปดสิบกล่อง แปดสิบกล่องเลยนะเว้ย แปดสิบสี่กล่องเลยนะเว้ย เฮ้ย ออกให้ผมหน่อย โอ้ เกินไปนะ จี เอ็ม บางที เกินไปนะครับ เกินไปนะผม โอ้ และ เอ็ม พี เจ็ด นี่ก็ออกเยอะซะเหลือเกินนะผม ใครอยากได้ เอ็ม พี เจ็ด นี่ทักเพจมาเลยนะผม แจกเลยนะผม ได้เยอะเกินไปนะผม กับไอ เอ ซี นะผม แจกนะผม ใครทักมาผมให้นะผม ใครอยากได้ทักมาเลยนะผม ให้นะผม น่ะ ได้อีกแล้วนะผม เอ็ม พี เจ็ด โอ้ เหลือกี่กล่องนะครับ เหลืออีกสิบสองกล่องสุดท้ายนะครับผม ออกให้พี่หน่อย โอ้ย ได้อีกแล้วนะผม เอ็ม พี เจ็ด อีกแล้วนะผม โอ้ย เนาะ เอ เค นี่ก็ได้เยอะซะเหลือเกิน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ย อีกนิดเดียว โอ้ย เหลือกี่กล่อง เหลืออีก เอ่อ กี่กล่อง เก้ากล่องสุดท้าย สุดท้ายมาหลายทีนะผม <laughs> โอ้ย โอ้ย มีดก็ไม่ออกเลย ไป แปดกล่อง นะ โอ้ย เนาะ โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ดวงผมมันไม่ไหวจริงๆอะครับผม ของทองไม่ออกเลยอะ โอ้ย เนาะ โห เกินไปครับ เกินไปจริงๆนะผม โอ้ย กล่องของทองออกให้หน่อย ออกให้หน่อยสักชิ้นหนึ่งก็ยังดี ปลอบใจ ของขวัญปลอบใจอะครับ ขอสักชิ้น เอ้ย เอ้ย โอ้ ขนาดเรียงกันสามอัน ผมยังไม่ได้ คิดดูและได้ เอ็ม พี เจ็ด อีกแล้ว โอ้โห โอ้ย สองกล่อง จากแปดสิบสี่กล่อง เฮ้ย โอ้ย นะครับผม ไม่ไหวจะเคลียร์ โอ้ ขนาด โอ้ โอ้ กล่องสุดท้าย โอ้ กล่องสุดท้ายนะครับผม ไป นะ โอ้ย ขอให้ผมได้เน่ท้อจากสิ่งเดียวนะครับ ของทองอะไรก็ได้นะผมขอชิ้นเดียวนะผม แม่จ๋าช่วยหนูด้วยนะผม โอ้ย ไป โอ้โห เกลือแบบ โอ้ เกลือแบบเกลือมากๆนะผมดูของที่ โอ้โห ดู เอ ซี อย่างเยอะ เอ เค ก็ไม่ต่างกันนะผม โอ้โห ใครอยากได้ เอ ซี ทักแฟนเพจผมมานะผมแจกนะผม แล้วก็ เอ เค นะผม เอ็ม พี เจ็ด ผมก็แจกนะผม ใครอยากได้ทักมาเลยนะผม เอ้ย เกลือนะผม สรุปวันนี้ก็คือ สรุปง่ายๆ แปดสิบสี่ กล่องเกลือปีเค็มปีเลยนะครับผม โคตรเค็ม เค็มของโคตรโคตรโคตรเค็มนะครับผม เฮ้ย ไหน มีกล่อง อ่ะมา อีกกล่องหนึ่งนะครับผม กล่องสุดท้ายนะครับผม กล่องสุดท้าย ไปนะครับผม อย่าบอกนะมาได้ของทองกล่องสุดท้ายนี้ โอ้ ก็ตามเคยนะครับผม ใครอยาก นี่นะผม ใครอยากได้ เอ ซี นะผม ทักแฟนเพจผมมาเลยนะผม แจกนะผม อยากได้กระบอกไหน สี เออ สกินไหน ทักมานะผม แจกนะผม สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะผม มาดูความเกลือของผมนะครับผม โคตรเกลือนะครับผม เฮ้ย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะผม ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะผม ขอบคุณครับ